ครับนี่มาแล้วอายุ102 ปีจะขึ้น103 ปีนี้แล้วครับนี่ สวัสดีครับปู่สวัสดีครับปู่ครับ นี่ปู่มาแล้วตั้งแต่เช้าเลยชอบมาก งานประกวดพระ ขาดไม่ได้คือปู่ ปู่จะต้องมาร่วมทุกงาน
ตื่นตี 5
ตื่นตี 4ตี 5มาแล้วครับอายุ102 ปี
7 โมงมาถึงนะ
หนึ่งเดียวมาก่อนผมอีกผมยังมาตื่นไม่ทันเลยปู่มาถึงก่อนผมอีก
แล้วประกวด8 โมง
เขาประกวด 8-9 โมงปู่มาถึงตี 5แล้ว นี่ผมต้องดูเป็นตัวอย่าง
ชอบจริงๆ
ครับ ถูกไหมครับพูดถูกไหมครับ นี่ปู่บอกถูกใจปู่ยืนยันเลยว่าถูกใจวันนี้ปู่แขวนพระสวยด้วยไม่รู้ผมจะได้องค์ไหนครับเนี่ยปู่จะเมตตาองค์ไหนไม่รู้เนี่ย นี่ครับปู่ อายุมากที่สุดในงานประกวดพระ102 ปีนะครับ FC ครับ ใครอยากจะเห็นปู่ก็มาที่งานประกวดพระได้เลยครับทุกงาน ที่ห้องสแตมป์ทองไปรษณีย์หลักสี่นะครับนี่อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์นี่มาแล้วนี่ เดี๋ยวเราพบกับปู่ต่อไปนะครับ นี่ครับอาจารย์สุเทพอาจารย์นิรันดร์มาแล้วครับนี่มาแต่เช้าเลย นี่มาแต่เช้าเลยอาจารย์นิรันดร์มาจากอำเภอนี่อำเภอรองจังหวัดแพร่เลยครับ
ครับมาแต่เช้าผมมานั่งรอแล้วนอนรอแล้ว
ปู ปู่สุเทพ ปู่สุเทพก็มาจากลำปางครับนี่ครับสวัสดีครับอาจารย์โอ้โหขยันจริงๆเลย
ผมมานอนรอสอง
ไม่เกิดปู่ไฮครับเนี่ยปู่ไฮก็มาแต่เช้าเลย ตี 5อาจารย์สุเทพก็มาแต่เช้าอาจารย์นิรันดร์ก็มาแต่เช้าผมแพ้ยับเยินเลยงานนี้ มาไม่ทันสักอาจารย์เลย
ด้านผมมา6 โมงผมอุตส่าห์มาสายแล้ว6:30ยังไม่เห็นเลยท่านลำไยอ่ะ
ครับ นั่นเลยผมเพิ่งมาถึงเนี่ยเสียแชมป์เลยวันนี้เสียแชมป์ไปอย่างยับเยินเนี่ยเจอปู่ไฮเข้าก็ตี 5แล้วครับโอ้โหด้วยละปู่ไฮตี 5ตั้งแต่กี่โมงครับผม
ผมมาตั้งแต่เมื่อวานมาพักที่โรงแรมนี้แล้วก็เช้าก็เข้างานนี้เลย
ตั้งใจมาตรวจงานพระนี่โดยเฉพาะเลย
ครับผม
มาจากไหนครับโทษครับ
มาบ้านเดิมอยู่บ้านแพ้วสมุทรสาครแต่ผมทำงานอยู่ที่พัทยาครับ
นี่มาจากพัทยาชลบุรีแล้วเมื่อคืนผมก็ไปชลบุรีมาอาจารย์ ผมไปชลบุรีมา
กัปตัน
ผมไปบางพระ
กัปตันลุง
<laughs> โอ้นี่สุดยอดแล้วเดี๋ยว นี่อาจารย์ มาแต่เช้าเลย
อ๋อ
อ้าวนี่ครับอาจารย์วิสุทธ์ก็มาแต่เช้าแล้วสวัสดีครับอาจารย์วิสุทธ์ครับนี่ โอ้สุดยอดแล้วมาตรวจพระ กับเครื่องมืออันทันสมัย AI รุ่นใหม่ครับนี่ โอลิมปัสบินต้านะครับนี่วิสุทธ์ตราเทพ สุดยอดครับเฉพาะในงานนะครับ100 บาท ตอนนอกงานก็ติดต่ออาจารย์เจี๊ยบเลยครับเนี่ย โอ้วันนี้เจอหลายท่านแล้วครับ นี่อาจารย์ใจเทพก็มาครับสวัสดีครับนี่
เรียมใหญ่ไม่ต้องเรียกผมอาจารย์
ครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ